อ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่สามร้อยสามสิบเจ็ด มันต้องมีบางอย่างผิดปกติ ท่านแม่วางยานอนหลับ เพื่อป้องกันให้ข้าใช้วรยุทธ์แน่ ยังดีที่ข้ากินยาถอนพิษของเซียนหมอเปี้ยนกันไว้ก่อนแล้ว ซึ่งสามารถป้องกันยานอนหลับหรือยาเสน่ห์ต่างๆได้ ลองซ้อนแผน แกล้งทำเป็นวางยาก่อนละกัน โดนวางยาก่อนละกัน ดูซิว่าท่านแม่ต้องการอะไรกันแน่ <laughs> ดูท่าเจ้าอยู่ที่ซีซั่วมาครึ่งปี ไม่มีความระวัง เพิ่มขึ้นเลยสินะ ยังคงใส่ซื่อเช่นเคยสินะ ท่านจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านแม่จะลงมือกับข้าจริงๆ ก็ ก็โบราณว่าไว้ที่ใดมีรัก ในโลก ยิ่งเป็นความรักของพ่อแม่ ยิ่งยากต่อการวางแผนอยู่แล้ว ต่อให้เป็นคนถนัดการวางแผน เช่นกัน <coughs> ก็คงไม่คิดว่าจะระวังแม่ของตัวเองเช่นกันใช่ไหมล่ะ ร่างกาย <coughs> ไม่มีแรงแล้ว องค์หญิงใหญ่ ฝ่าบาทว่าราชการแล้วเป็นไปตามแผน เอารินท่านเป็นตัวประกันที่ท้องพระโรง บังคับให้อ๋องสำเร็จราชการ แทนปิดชีพตัวเองต่อหน้าบรรดาขุนนางข้าราชการ สายแล้วก็รีบทำให้มันจบๆเถอะ ว่าไงนะ ผู้ดูแลจาง มีปัญหาอย่างที่คิดไว้จริงๆด้วย เขาคงอยากล้างแค้นเสี่ยจินยุ่นให้กับอดีตฮ่องเต้ ท่านแม่ ตอนนี้ข้าเป็นองค์หญิงแห่งซีซั่วแล้ว ท่านจับข้าเป็นตัวประกันไม่ได้หรอกนะ ยิ่งไปกว่านั้น ต่อให้ท่านไม่มีความเห็นแก่ตัว แต่แต่แต่เราเป็นแม่ลูกกัน ท่านจะไม่สน ท่านจะไม่สน ท่านจะไม่สนไมตรีและสันติภาพระหว่างประเทศหรือ ท่านก็น่าจะคิดถึงชื่อเสียงของพี่หลินเศร้าบ้าง แปลกจัง ท่านแม่เห็นแก่ลูกของท่านกับเสด็จอาเก้ามากที่สุด เพื่อให้ลูกชายตัวเองได้สามารถเป็นเจ้านายเหนือผู้คน ท่านน่าจะต้องอดทนสิ ทำไมอยู่ดีถึงสมคบคิดกับผู้ดูแลจาง หรือว่าหุบปากหลินเศร้า เป็นคนของเสี่ยวจินยุ่นปลอมตัวมา เขาไม่ใช่ลูกค่ะ ท่านแม่รู้ได้อย่างไร ลูกข้านะ หลังจากคลอดได้ไม่นานก็ตาย ผู้ดูแลจางเป็นคนฝังเองกับมือ ผ้าที่ห่อตัวผืนนั้น เป็นของลูกข้า ข้าเป็นคนเย็บเอง ทารกที่ถูกฝังอยู่ในสุสาน นอกเมืองพิสูจน์แล้วว่าเป็นลูกข้าจริงๆ เจ้าสุมหัวก็เสียจนย่นหลอกข้าได้อย่างไร เออ หากข้ารู้เช่นนี้แต่แรก จะไม่เก็บเด็กเนรคุณอย่างเจ้าเอาไว้แล้ว ท่านแม่ หลินฮั่นตื่นได้แล้วนะ ที่ผ่านมาน่ะนางหลอกใช้เจ้ามาตลอด หากเจ้าห้ามนางไม่ได้ นอกจากนั้นจะทำให้เสียนจินนุ่นตายแล้ว จะมีคนต้องตายเพราะนางอีกมากมาย ครึ่งการทุบต่อมา ท้องพระโรง เสี่ยวจินยุ่น เจ้าบังอาจมากที่ข้าหลอกข้า องค์หญิงใหญ่อย่าทำเรื่องบาปอีกเลย ถ้าทำแบบนั้นหรือว่าท่านจะถูกพิษยานอนหลับ องค์หญิงทรงคุดคิดกับผู้ดูแลเจ้า ที่เคยดูแลฮ่องเต้นั่นหรือ ดูท่าทาง เรื่องชางเสียวปลอมตัวนะ ว่าเป็นลูกของนางคงจะความแตกแล้วสินะ เงียบ ข้าจะนับหนึ่งถึงสาม เจ้าต้องปิดชีพตัวเองซะ ไม่เช่นนั้นข้าจะฆ่าลินฮั่น แค่กำจัดเซียวจินยุ่นได้ ฮ่องเต้ น้อยก็ไม่ใช่คู่ปรับข้า พี่ก้าว ในเมื่อลูกของเราไม่สามารถเป็นฮ่องเต้ได้ เช่นนั้นข้าจะสถาปนาตัวเองเป็นจักรพรรดินีคนแรกของต้าฉีเอง หนึ่ง ภายในสามสิบวิ หากนางลงมือกับฮั่น ดาวกระจายทำพิเศษในมือข้าเล่มนี้จะต้องตัดศีรษะนางสอง ฝ่าบาท เบาแก้แค้นให้ท่านได้แล้ว พี่ฮั่น <laughs> สุนัขแว้งกัดกันเองยิ่งหรือ สอง ท่านแม่อย่าหาว่าข้าใจร้ายเลย บุทำอะไรอยู่ เจ้ารีบฆ่านางสิ ทำไมเสี่ยจินยุ่นไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย คิดว่าข้าไม่กล้าฆ่านางงั้นหรือ ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่สามร้อยสามสิบแปด จุดใต้ซี่โครงสามนิ้วไม่ถึงชีวิต ท่านแม่ ข้าไม่ฆ่าท่าน แต่ข้าจะปล่อยให้ท่านทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ได้ ที่แท้ก่อนอันนี้ฮั่นก็เส่งทำเท่านั้น ไม่ไม่ได้ ข้าฆ่าเด็กคนนี้ไม่ได้ ท่านแม่ ไม่นึกว่าวินาทีสุดท้ายท่านแม่ จะลงมือฆ่าข้าไม่ได้ ทำอะไรของเจ้าน่ะ เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ไม่มีที่ให้ถอยกับเจ้าอีกแล้ว รีบฆ่านะ ยังได้เสียเด็กคนนี้ก็เป็นเด็กที่ข้าเลี้ยงมากับมือ ข้า ฮิเช่นนั้นเจ้าก็มีประโยชน์อีกต่อไป ยังไงเสีย เจ้าก็เป็นการแก้แค้นให้กับฮ่องเต้ในอดีตเหมือนกัน ท่านแม่ ไปตายซะ เจ็บใจนะ เสี่ยวจินยุน เจ้าอย่าคิดว่าจะชนะจริงๆ สักวันฮ่องเต้น้อยต้องรู้ว่า เจ้าเป็นคนฆ่าอดีตฮ่องเต้ ชาตินี้ของเจ้า ทางหนึ่ง คือฆ่าฮ่องเต้น้อยแล้ว เป็นฮ่องเต้เอง กลายเป็นที่ด่าทอของผู้คนว่าช่วงชิงบัลลังก์มิเช่นนั้นสักวันหนึ่ง เจ้าต้องถูกฮ่องเต้น้อยฆ่าตาย ไม่ว่าเจ้าจะเลือกทางไหนก็เป็นจุดจบที่ดี ผิดแล้ว อดีตฮ่องเต้นะ เพราะประชวร ไม่ใช่เพราะถูกอ๋องสำเร็จราชการฆ่า ข้ากับอ๋องสำเร็จราชการแทน พวกข้าไม่ใช่คนที่ฆ่าพี่น้องเพื่ออำนาจและผลประโยชน์ ข้าจะไม่เดินตามรอยฮ่องเต้เป็นอันขาด จิ้นฉีเจ้าโตแล้ว เสี่ยวจินยุนหลิง วางแผน ใช้ชีวิตในตระกูลเชื้อพระวงศ์มามากกว่าครึ่งชีวิต ไม่นึกว่าสุดท้าย จะจบเช่นนี้ ช่างน่าเวทนาเสียจริง ท่านแม่อดทนไว้ ข้าจะไปเตรียมหมอหลวงมา ฮันเจ้าต้องเอาแม่เป็นเครื่องเตือนใจ คนเรามีชีวิตอยู่บนโลก ต้องเดินในทางที่ถูกต้อง ไม่เช่นนั้นจะจบพินาศให้กับตัวเองได้ เจ้าเป็นเด็กใจดี รักในความยุติธรรม ข้าดีใจมาก ที่ไม่ได้ทำให้เจ้าหลงผิดด้วย มิเช่นนั้น ข้าคงทำบาปที่ไม่ได้อภัยจริงๆ ท่านอาหวง หากรู้ว่าจะเป็นเช่นนี้แล้ว ท่านจะทำไปเพื่ออะไรกัน นี่มัน ต้นเหตุยังไม่ถูกลงโทษ ท่านอาหวงกำลังเตือนให้ข้าไปรีบจัดการเสี่ยวจิ้นหยวนโดยเร็ว ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ภายหลังยันหรือ